วันนี้อยู่ในช่อง เอส ซี พี สิบไปเก้า เค ซีกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ในเกม Haunted Dorm นะคะ ก็คือภาษาไทยก็คือเกมนอนสู้ผีนั่นเองเคยเห็นเขาพูดกันเยอะนะคะ นี่ครับไม่ใช่ อัปเดตประตูขับประตูเฉย เฮ้ยเมื่อไหร่ผีจะมาอยากเห็นหน้าผีแล้ว ผีเมื่อไหร่จะมาอยากเห็นหน้าผีแล้วอู้ ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากด้วย ผีใส่หน้ากาก <laughs> ดีที่มันมาห้องเรา อัปเกรด เตียงก่อน หุยเอ้า ตรงห้องนั้นไม่มีใครนอนไปพังห้องนั้นทำไม เฮ้ยผีเป็นอะไรเนี่ย ดูเพื่อนก่อน เอ้าเพื่อนคนนี้นอนอยู่ข้างๆห้องเรา นี่อัปเกรดประตู หวัดดีเพื่อน เพื่อนเป็นไงบ้าง ฮะ เพื่อนเป็นไง อุ้ย ผีตัวนี้ โอ้โห เพื่อน โอ้ย เวลสอง ผีเวลสองแล้ว ผีเวลสอง วัน อี พี หนึ่งชอบไปเจอคุณยายมานะคะ นี่ โอ้ย อัปเกรด เฮ้ย เพิ่มสีแล้ว เพิ่มทีละสี เออวางบ้าง เห็นเพื่อนวาง เราก็ต้องวางตาม วางตามเพื่อนนะคะวิหกสิบสี่ได้แล้ว ประตูเราก็ต้องแข็งแกร่ง แข็งแกร่งกว่าผี โอ้โห ประตูนั้นเหมือนประตูเราเลยอะที่ผีพังได้อะ เออ ประตูเราแน่เลย อุ้ยผีมาแล้วผีมาแล้ว นี่ล็อกล็อกประตูล็อกประตู นี่อย่าทำประตูฉันเลยนะ ชิวสาเสียประตูมา เฮ้ยเลื่อนประตู ประตูประตูประตู หืมแกใช่ไหมฮะผี แกทำประตูฉัน น้อยอ้ายตายแน่